กู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือวัวตกบ่อโคลนค่ะ ตกลงไปขยับตัวไม่ได้ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็สามารถนำตัวขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงค่ะ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีวัวตกบ่อโคลนลึกไม่สามารถขึ้นมาได้ หลังรับแจ้งก็รีบเดินทางไปพร้อมกับอุปกรณ์เพื่อให้การช่วยเหลือ โดยที่เกิดเหตุอยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขต สิบสอง ตำบลหนองชาก อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ จากการตรวจสอบภายในร่องน้ำที่มีโคลนหนาประมาณ สามสิบ เซนติเมตร วัวดังกล่าวอยู่ในสภาพอิดโรยแล้วนะคะ ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพยุงตัวลุกขึ้น จากนั้นจึงใช้อุปกรณ์ที่เตรียมมาประกอบไปด้วยตาข่ายเชือก สายเบลต์ แล้วก็ใช้กำลังคนทั้งหมด สิบ คน ช่วยกันพลิกร่างของวัวให้ตะแคงไปด้านหนึ่งนะคะ จากนั้นใช้ตาข่ายสอดใต้ตัวของวัวแล้วก็พลิกกลับก่อนที่จะช่วยกันดึงวัวที่จมขึ้นจากโคลน ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้นะคะ ตรวจสอบก็ไม่พบบาดแผลหรือว่าบาดเจ็บเพียงแค่อ่อนแรงเท่านั้น ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำน้ำเกลือผสมน้ำใส่ขวดกรอกให้วัวได้ดื่มกิน จนวัวมีท่าทีที่สดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็คาดว่าอีกไม่นานคงจะสามารถพยุงตัวลุกขึ้นมาได้ ทีนี้ไปสอบถามนายอรรถพลธรรมเจริญอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ เป็นผู้ที่ดูแลวัวตัวดังกล่าว บอกว่าวัวตัวนี้ชื่อว่าแม่โหนกค่ะ อายุไม่ต่ำกว่า สิบหก ปีแล้ว เป็นแม่วัวที่ได้มาจากคนใจบุญไถ่ชีวิตและนำมามอบให้กับโรงเรียนแห่งนี้ ให้เด็กได้ศึกษาเรียนรู้ เมื่อเช้าค่ะ ตนเองเดินออกมายังจุดเกิดเหตุ พบว่าแม่โหนกเนี่ยจมอยู่ในโคลน พยายามที่จะพยุงตัวขึ้นจนขาหน้าทั้งสองข้างจมอยู่ในโคลนลึกลงไปอีก จากนั้นจึงเรียกคนมาช่วย พยายามใช้เชือกดึง ใช้เหล็กสอดใต้ตัวของวัว ใช้กำลังคนยกทั้งสองด้าน แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้ค่ะ ก็เลยโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย กระทั่งกู้ภัยมาถึงพร้อมกับอุปกรณ์ รวมไปถึงเอาตาข่ายและสายเบลต์มาคล้องที่ตัววัว ช่วยกันดึง แล้วก็ลากขึ้นมาสำเร็จนะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยที่มาช่วยในครั้งนี้นะคะ